Hamanagel TV.
สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา test นะครับ ของที่ผมเพิ่งได้มานะจ๊ะก็คือทิชชู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ผมบวกกับหมวกแลบนะ ผมบวกสิบเด้อมันจะทำให้ลด cooldown earth drive นะครับ สองจุดสอง วินาทีนะครับสำหรับไอ้ทิชชู่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับพวก combo กับหมวกแลบนะหมวกแลบเวลาบวกสิบเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้แรงขึ้นนะครับอ่า cannon สปู spear เราก็ต้องบวกเป็นคู่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้มีมัฟนี่ฟอร์เรนแล้วก็มีนี่นะครับ คือเซตของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ แล้วก็อันนี้ผมยืมโล่ม่วงมาจากคุณจ๊อบด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า damage มันจะเท่าไหร่นะสำหรับนี่ฮะไม่มีโล่ม่วงหมื่นครับหมื่นครับ ถามว่าเล่นได้ไหมมันประมาณ skill วิวิหนึ่งมันออกสองทีนะเออแต่ทำไม damage มันน่ารักจังเลยผมงงมากเลยนะตอนนี้นะครับอ่าอ่าโล่แตกอีกอาชิบหายนะครับ เสียงโล่แตกด้วยนะครับ โอ้โห โล่วาคิลี่ผมไปแล้วนะอ่านี่ใส่โล่ม่วงนะครับโอ้เร็วมากเลยนะครับ เป็นการ test ที่เร็วจริงๆนะครับผมอ่านี่ใส่ปึ้ม คือโล่ม่วงเข้าไปมันออกเป็นแสนเลยเลยจากหมื่นห้านะครับ เป็นแสนห้ามันขึ้นมาอีกสิบเท่าตัวนะครับ พี่น้องนะ คือมันต้องมีนะ ของมันต้องมีโล่ม่วงบวกสิบเอ็ดหรือบวกสิบสองก็ได้ คือมันต้องรวมกันกับหมวกแลบเนี่ย เป็นอ่าบวกยี่สิบเอ็ดนะครับ มันถึงจะออกดีนะครับ คือถ้ารวมกันเป็นบวกยี่สิบเอ็ดแล้วมันมันจะทำให้นี่นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวบวกยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับ cooldown skill นะครับอ่า hundred spear ไป ศูนย์จุดห้า ซึ่งมันก็ cooldown skill กับไอ้ถ้าเป็นอ่าโอ target protection นะครับของอ่า royal guard เรานะครับ มันก็จะทำให้ cooldown เหมือนกันนะครับผมนะลด cooldown ลด cooldown earth drive ลงไป ศูนย์จุดห้า วิเหมือนกัน ก็คือหมวกบวกสิบก็ได้ โล่บวกสิบเอ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ คือไม่ต้องทำหมวกบวกสิบเอ็ดหรอกนะครับ หรืออาจจะเป็นอันนี้อันนี้ผมยืมสิบสองเข้ามานะครับ มันก็จะเวอร์ๆนิดนึงนะครับเพราะของเขาเวอร์นะครับเขาใช้ไม่ได้ครับบวกสิบเอ็ดเขาคันนะครับ ส่วน Record of Sword Man เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ มันเข้าไปมันชิวเพสอะไรอย่างนี้นะครับหลัง delay skill นะ อันนี้มันชิวเพสนะ ไม่ต้องสนใจนะ เราสนใจแค่นี้ combo มันได้อย่างนี้นะครับ คือถ้ามีสรุปแล้วต้องมีไหมนะครับ ของมันต้องมีไหม มันต้องมีนะครับ ทิชชู่หนึ่งเสร็จแล้วมีหมวกแลบก็ต้องมีโล่นะครับ คุณถึงจะเล่นได้นะ earth drive นะนะ นี่ฮะ เป็นแสนนะ อันนี้ไม่เต็มนะ ผมใส่การ์ดแค่ใบเดียวนะครับ ก็คือไว้ในนะครับ ถ้าเกิดผมเอาไอ้วันเดอร์เลอร์เขียวมาใส่นะครับ คุณคูณเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็เกือบ สองแสน มันก็เล่นได้นะ เล่นได้เลยแหละ แล้วหมวกนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรที่มันมี Attack เลยนะ ไม่ได้ off Attack นะครับ แล้วก็ไอ้ Twin Cannon ไม่ได้ off อะไรที่เป็น Attack นะครับ Ring of Unknown ก็ไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นเกี่ยว Attack Sword Man ก็ไม่ได้ใส่อะไรที่เป็น Attack ลองคำนวณดูนะครับนะ เนี่ย attack พันร้อยบวกสอง สองร้อยกว่านะพันสองบวกสองร้อยนะครับ ก็ลองดูทุกคนเอาไปคิดดูนะว่าจะสร้างว่าจะบิวยังไงนะครับสำหรับสาย earth drive นะครับ แค่นี้ก็เล่นได้ไหมเนี่ยเห็นเห็นบอลเหล็กมันบึ้งบึ้งบึ้งเนี่ย อ่ากดกดแบบนี้เลยนะรัวรัวรัวนะรัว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  รัวแบบลิ้นเลยนะฮะแบบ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 นะฮะ ส่วนวันนี้ก็แค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวของมันจะแพงนะครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกัน ทิชชู่สองอ่ะแพงเกินผมไม่ซื้อหรอกวิ่ง